กราบสวัสดี ผมลองมาขี่เวฟเหลืองตอนเช้าบ้างนะมันตอนเย็นนะตอนเย็นนะ เพราะว่าที่ขี่ก่อนหน้านี้ขี่แต่ตอนกลางคืนมันไม่ค่อยเห็นรถ ไม่ค่อยเห็นรถผมนี่แหละรถเหลือง ยูเทิร์นแป๊บ เครื่องเย็นอยู่นะเนี่ย คันเหลืองหน้าไม้ก็จะเป็นหน้าไม้ที่คล้ายๆคันแดงนะครับ จะเป็นหน้าไม้ของเนี่ยฮะถ้าใครสังเกตดูนะครับ มันเป็นหน้าไม้อินโดนะครับจริงๆมันจะแปลงเป็นหน้าไม้ของ 125i บังลมได้นะครับเอามาใส่หน้ากาก R นะครับเพราะว่าเครื่องผมมันเป็นตัว S Digital นะครับก็เลยต่อได้ แต่ตอนนี้ผมไม่อยากเหมือนใครฮะผมก็เลยไปใส่ของอินโด มันก็เป็นหน้าไม้แท้นะครับแท้เลยมันก็จะประมาณนี้ ของคันแดงก็เป็นของอินโดแต่แท้เป็นสีแดงแต่นี่สีน้ำเงินคือตัว I ตัวของคันแดงจะเป็นตัวคาบู นะครับแล้วก็มีไฟ FI อะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็แปลงมาใส่ในกรอบของตัว R นะครับมันก็เลย ค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วก็สวยงาม นะครับบางคนงงว่าเฮ้ยหน้าไม้พี่คืออะไรนะครับจริงๆรถผมเป็นไอ ตัว S นะครับแต่แปลงเป็นหน้าแหลมนะครับแล้วก็ต้องใส่ไมค์ เป็นแบบเนี้ยนะครับ เพราะว่ามันใส่ไมค์ดิจิตอลไม่ได้ข้อแผ่นหลังเป็นสีดำนะฮะ ถ้ามันเป็นหน้าแหลมตัว S ไอตัวที่ อันนี้เขาเรียกว่าหน้าแปลงเป็นหน้าแหลมตัว R ถ้าเป็นหน้าแหลมตัว S ก็จะเป็นไมค์ที่ ชิ้นหลังเป็นชิ้นสีครับสามารถใส่ไมค์หัวเถิกได้เลยนะตัวนั้นก็คือจบเลยแต่ตัวนี้ต้องแปลงมาครับ ผมเห็นว่ามันสวยกว่าก็เลยลองสั่งทำรุ่นนี้ดูนะครับ ก็ออกมาตามอย่างทุก คนเห็นนะ ประมาณนี้เลย แต่ที่เหลือเรามาขี่ลองขี่เล่นกันดูแต่ไม้แข็งแล้วครับไม้แข็ง ไปประมาณ20อ่ะ20 ถึง 10อ่ะประมาณนี้ อันนี้ขี่เล่นเฉยๆนะครับผมมาให้ขี่ดูแบบ สภาพรถอะไรเงี้ยครับ ไปดูนักเรียนเลิกกัน สาวๆสวยๆเยอะเนี่ย ตั้งแต่ก็ทำมาวิ่งได้150 โลแล้วครับ เดี๋ยวหน้าจะได้ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเพราะว่าผมเติมน้ำมันเครื่องธรรมดาไป รอบมันเหมือนมันหมดไวนะสี่วาล์วแต่ถ้าเรา มันต้องขี่รอบสูงอะครับ ต้องขี่ยังไงให้เกียร์สี่มันตัดอย่างเงี้ยแล้วไล่สเตอร์ตามนั้นนะครับ ถ้าเราไปฝืนเปลี่ยนสเตอร์มันจะไม่ข้ามรอบครับเกียร์สี่แล้วลูกสูบมันจะติดนะครับเข้าใจไหม นะบางคนบอกให้ผมลงสเตอร์แค่สเตอร์นี่ผมยังขี่ไม่ตัดเลยนะ แต่ถ้าเป็นคนตัวน้อยๆขี่ก็น่าจะตัดอยู่ครับเพราะว่าผมน้ำหนัก85เฮ้ยจะ90แล้วมั้งขึ้นน้ำหนักขึ้นว่ะ น้ำมัน E20 นะฮะ มันจะไม่ค่อยไหลเหมือน E85 ด้านๆหน่อย ตอนนี้ผมขี่3คันอะ ผมเจ็บมือหมดอะ คาดมันแข็งแล้วนะอันนี้เป็นคลัตช์ M คลัตช์125อยู่นะ ไม่ใช่คลัตช์โซนิกอะมันเดี๋ยวน่าจะไปต้องใส่ไอ้ตัว ข้อต่อแล้วสปริงพวกคลัตช์อะไรพวกนี้ครับ ไม่ไหวเจ็บนิ้วอะไรเป็นอะไรไม่รู้ คลัตช์แข็งปกติไม่เป็นนะ น่าจะใช้งานหนักหน่อยน่าจะขี่บ่อย ตั้งแต่ปลายๆแล้วเพราะว่าปลายๆมันบีบปล่อยเยอะครับในดอย ในทางโค้งอ่ะ แดดแรงชิบหาย มีแต่ รถเขาเรียกว่ารถอะไรรถสองแถวรถรับนักเรียน นี่อากาศมันเริ่มเย็นแล้วนะก็การจูนที่ ขอนแก่นก็น่าจะเฉลี่ยค่ากลางๆมานะแต่ว่าอากาศ ตรงนี้มันเย็นแล้วฮะ มันเข้าหน้าหนาวแล้วธันวาแล้วนะฮะแล้วก็ ฟังเสียงนะเสียงมันจะไม่ค่อยใสแต่ถ้ารถแบบมันสมบูรณ์เสียงมันจะใส อันนี้เสียงมันจะออกทำนองที่ว่า เหมือนน้ำมันหนานิดนึงนะฮะ แต่ถามว่าอ๋อขี่เป็นกลางๆค่ากลางๆครับคือว่าเราขี่แบบนี้เราจูนไปขี่ตรงไหนก็ได้ร้อนเราก็ขี่ได้ครับลงไป ทางขอนแก่นเราก็ขี่ได้ นะครับประมาณนี้ น้ำมันจะหมดแล้วอ่ะ ขี้เกียจดูน้ำมันด้วยสตาร์ทมือยาก สตาร์ทมือนะไม่ใช่สตาร์ทมือนิ้วเลย ตอนนี้ไดพังนะไม่มีเงินซื้อได ก็เลยสตาร์ทมือไปก่อน ไดเอาไม่ไหวอะไดเอากำลังอัดไม่ไหว โอเคครับก็วันนี้ประมาณนี้นะครับก็มาขี่ test รถให้ดู ตอนเย็นๆนะครับ มันมีแสง เพราะว่าไม่ค่อยว่างนะครับช่วงนี้ก็ใครที่สนใจจะ ซื้อของเบิกอะไรก็ตามนี้เลยนะครับนะก็ขึ้นตามนี้เลยก็ บนนี้เลยนะครับสนใจสั่งของ มีทุกแอปนะครับนะฟ้า ดำนะครับแล้วก็ส้ม นะครับก็อุดหนุนกันได้ครับก็ทำคลิปยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ เงินแทบจะไม่ได้เลยในการทำคลิปนะครับ นะเพราะคนดูมันน้อยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณมากที่ติดตามครับแล้วก็อย่าลอกเลียนแบบในพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งเลยนะครับนะขอบคุณครับ